สถานทูตอิหร่านโต้ข่าว โรนัลโด ถูกโบยหลังโทษฐานโอบไหล่สาวอิหร่านแต่งงานแล้ว สถานทูตอิหร่านโต้ข่าว คริสเตียโน โรนัลโด นักฟุตบอลชื่อดังชาวโปรตุเกสถูกสั่งโบย 99 ครั้งโทษฐานโอบไหล่สาวอิหร่านแต่งงานมีครอบครัวแล้ว จากกรณีที่สื่อสเปนรายงานว่าคริสเตียโน โรนัลโด นักฟุตบอลซูเปอร์สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับอัลนาเซอร์ในลีกซาอุดีอาระเบียจะต้องได้รับโทษโบย 99 ครั้งฐานโอบไหล่หญิงสาวที่มิใช่ภรรยาของตนเอง สำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นหลังจากที่โรนัลโดเดินทางไปประเทศอิหร่านเพื่อแข่งฟุตบอลถ้วย AFC แชมเปี้ยนลีกโดยก่อนจะแข่งเขาไปพบกับฟาติมาฮามามีจิตรกรสาวชาวอิหร่านโดยเธอเป็นแฟนบอลขององค์โรนัลโดด้วยซึ่งในการพบปะกันนี้โรนัลโดได้เข้าไปโอบไหล่เพื่อถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับฮามามีแต่ปัญหาก็คือเธอแต่งงานมีสามีแล้วซึ่งการกระทำของโรนัลโดถือว่าผิดกฎหมายซึ่งบทลงโทษของนักเตะซูเปอร์สตาร์ก็คือโดนโบย 99 ครั้งซึ่งจะมีผลก็ต่อเมื่อโรนัลโดเดินทางกลับมายังอิหร่านอีกครั้ง อย่างไรก็ตามล่าสุดสถานทูตอิหร่านในกรุงมาดริดได้ออกมาสยบข่าวลือดังกล่าวยืนยันข่าวที่ว่าโรนัลโดโดนโบย 99 ครั้งเพราะไปแตะเนื้อต้องตัวสาวอิหร่านนั้นไม่เป็นความจริงการพบปะของทั้งคู่เป็นที่ยกย่องและชื่นชมจากทั้งสาธารณชนและหน่วยงานกีฬาของประเทศ เตือนคนไทยในฝรั่งเศสระวังก่อการร้ายระดับสูงสุด สถานทูตกรุงปารีสฝรั่งเศสเตือนคนไทยเลี่ยงพื้นที่ชุมชนหลังพบคำขู่วางระเบิดเชื่อมโยงสงคราม อิสราเอล วันนี้ 15 ตุลาคม เพจ รอยัลไทยเอมบาซี ปารีส ฟรานซ์ สถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีสได้ออกมาโพสต์ข้อความเตือนคนไทยในฝรั่งเศสหลีกเลี่ยงพื้นที่ชุมชนหลังเกิดเหตุทำร้ายร่างกายโดยได้ระบุข้อความว่า สถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีสขอแจ้งว่าตามที่ทางการฝรั่งเศสได้ประกาศยกระดับการเฝ้าระวังสถานการณ์การก่อการร้ายภายในประเทศเป็นระดับสูงสุดภายหลังเกิดเหตุผู้ร้ายใช้มีดทำร้ายร่างกายคนในโรงเรียนฝรั่งเศสเมืองเรสเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2566 โดยทางการฝรั่งเศสคาดว่าอาจได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์สู้รบบริเวณฉนวนกาซาขณะนี้ อีกทั้งต่อมาวันนี้ 14 ตุลาคม 2566 ทางการฝรั่งเศสได้มีการอพยพผู้คนโดยด่วนออกจากพิพิธภัณฑ์ลูฟร์และพระราชวังแวร์ซายและสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอื่นๆเนื่องจากทางการฝรั่งเศสได้รับแจ้งเตือนว่าอาจมีการวางระเบิดในพื้นที่ดังกล่าว สถานเอกอัครราชทูตจึงขอประกาศเตือนคนไทยและนักท่องเที่ยวชาวไทยในฝรั่งเศสให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางหลีกเลี่ยงพื้นที่ชุมชนและสถานที่ท่องเที่ยวตรวจสอบเส้นทางการเดินทางและการเปิดทำการของสถานที่ต่างๆรวมทั้งติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและปฏิบัติตามคำแนะนำของทางการฝรั่งเศสอย่างเคร่งครัด ทั้งนี้หากมีเหตุด่วนและฉุกเฉินต้องการความช่วยเหลือจากสถานเอกอัครราชทูตกรุณาติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉิน+33603599705และ+33646719694